สวัสดีทุกคนวันนี้นะพี่จะพาทุกคนมาเล่นเล่นอะไรครับ
เล่นในใส่กอง
นี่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 ใส่กองเหรอฮะ
ใช่
ทำอะไรบ้างเนี่ยอันนี้มีมีอะไรบ้างเนี่ยพี่เอ็นมีอะไรบ้าง
มีแมคโครสองตำ
มีสองมีมีแมคโครสองคันเลยเหรอ
สองคัน
อ๋อมีอะไรอีกบ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยอะไรเนี่ย
รถบด
มีรถโบดแล้วตรงนั้นน่ะรถอะไรน่ะที่จับอยู่อ่ะ
เนี่ย
นั่นน่ะที่หนูจับอยู่อ่ะ รถอะไร
รถไถ
รถไถเหรอแทรกเตอร์เหรอ
แทรกเตอร์
อ๋อแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้เต็มตัวเลย
ไอ้เนี่ยรถดำเหรอ
นี่รถรถแมคโคร เหมือนกันไหม
เหมือนกันไหมล่ะ
เหมือนกัน
มันเล็กลูกมันเปล่า
รถแมน
ลูกมันมีอะไรอีกโอ้โหดูนะของเล่นนะ นี่นะของเล่นของพี่นะนู่นดูข้างหลังนะ
ไหนข้างหลัง ข้างหลังไง
เยอะไหมล่ะ
หาง
เอาเล่นยังไงเอา
เยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย นี่อันนี้อันนี้รถอะไรเนี่ยรถฟาสเหรอ
รถไฟ
โอ้
บัส
บู
ขุดดิน
เอาขุดดินขุดดิน เลยทุกคนเล่นดินหนึ่งกันนะเนี่ย เช้า
หมามันทำ
โอ้หมาแล้วเนี่ยเนี่ยเอาเอาหมาเอาเอาดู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 ทุกคนดูดูดูหมาหมาหมาพี่เอใช่ไหมเนี่ย หมาชื่ออะไร
ดัก
หมาชื่อด็อก แล้วเนี่ยใครเนี่ย พี่เอเหรอ
เอ
พี่เอ โอ้เอาเล่นไปเล่นดิน นี่นะทุกคน ดินอันนี้ก็เป็นดินที่แบบเราเอามาก่อสร้างนะแล้วมันก็เหลือแล้วก็ให้พี่เอเล่นเลย นี่ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะทุกคนก็มาเล่นกับพี่เอได้นะ ใช่ไหม
ได้ตามเอามันแท
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนมาเล่นด้วยได้ไหม
แล้วก็ได้ตามมาเอามันแท
อ่ารถดำมาเทเหรออ๋อให้เพื่อนมาเล่นกับพี่เอได้ด้วยได้ไหมล่ะ
ได้
ได้ได้
ไม่ได้
มา อ่าทำไมไม่ได้ล่ะเอาเพื่อนมาเล่นเนี่ยเยอะๆคนไง
ไม่
อือหนู
เอาไปส่งที่ไหน
เอาไปส่งที่ไหนล่ะเอาไปเลย นี่นะทุกคน
ยังมีอะไรอ่ะ
ทุกคนแมคโครแมคโครหมุนด้วยหมุนหมุนได้ป่ะแมคโครพี่เอหมุนได้ป่ะ ปู
มันพังแล้วอ่ะ
มันพัง นี่นะมีสไลเดอร์ด้วย
เอ้ามันพังแล้ว
อ้าว
มันพังแล้ว
พังเลย มือมันพังอ่ะมือ ต่อได้ไหมเออโอ้เก่งมาก ไปแล้วถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเพื่อนอยากมาเล่นด้วยให้ให้มาเล่นไหม
คู่กับลูกมัน
ให้มาเล่นอ่าสวัสดีก่อน ครับบ๊ายบายก่อนเนี่ยหันหน้ามาดิบ๊ายบายก่อนเลย
สวัสดี บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วย กวาบ สวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย